ดังนั้นก็มีโอกาสมากทีเดียวนะครับที่ โตโยต้าจะเป็นเจ้าตลาดรถยนต์รวมทุกประเภทในปี 2021 แต่ว่าไม่มีอันดับหนึ่งอยู่ในมือเลยเมื่อแยกย่อยลงไปในแต่ละสมรภูมิ คุณผู้ชมครับ คงต้องยอมรับว่า โตโยต้าคือเบอร์หนึ่งเจ้าของตำแหน่งยอดขายรถยนต์รวมสูงสุดของประเทศสำหรับปี 2020 ที่ผ่านมานะครับ จากยอดขายรถยนต์รวมทุกประเภทในปี 2020 ทั้งสิ้น 792,146 คัน โตโยต้าคือเจ้าตลาดด้วยยอดขายรวม 244,316 คัน มีส่วนแบ่งทางการตลาดถึง 30.8% เลยนะครับ แต่ว่าก็ลดลงไป 26.5% ถ้าเทียบจากปีที่ผ่านมา อันดับ 2 ก็คือ Isuzu ตามมาด้วยยอด 181,194 คัน ส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ 22.9% เพิ่มขึ้น 7.7% จากปีที่แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นยอดขายที่มาจากรถยนต์เพื่อการพาณิชย์แล้วก็รถกระบะล้วนๆเลยนะครับของ Isuzu อันดับ 3 คือ Honda มาด้วยยอด 93,041 คัน ส่วนแบ่งการตลาดทั้งหมด 11.7% ลดลงไป 26.1% เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาเช่นกันนะครับ 90,000 กว่าคันนี่ก็มาจากรถยนต์นั่งล้วนๆไม่มีรถกระบะนะครับ เรียกว่าทั้ง Isuzu แล้วก็ Honda นี่แข็งแกร่งกันอยู่คนละตลาดนะครับ แต่ว่า Toyota นี่มีส่วนร่วมในทุกตลาดจึงคว้าอันดับหนึ่งไปครองนั่นเองนะครับ ถ้าเรามามองแยกย่อยลงไปในแต่ละตลาดในแต่ละสมรภูมิ มาเริ่มกันที่ตลาดใหญ่ของรถยนต์ในบ้านเราคือตลาดรถกระบะขนาด 1 ตันและรถกระบะดัดแปลง PPV นั่นเองนะครับ ในตลาดรถกระบะ 1 ตันแบบที่ไม่รวมรถกระบะดัดแปลงเจ้าตลาดเดิมเมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมาก็คือ Toyota Hilux REVO ขุนพลจากค่าย Toyota นั่นเองนะครับ แต่ว่าก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่าในปี 2020 ที่เพิ่งจบไปนี้ Isuzu กลับมาทวงตำแหน่งอันดับ 1 คืนด้วยยอดขาย 160,328 คัน เพิ่มขึ้น 11.6% จากปีที่ผ่านมานะครับ มีส่วนแบ่งการตลาดถึง 43.9% เลยทีเดียวนะครับ อันดับ 2 Toyota 129,893 คัน ลดลงไป 21.5% ส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ 35.6% แล้วก็อันดับ 3 คือ Mitsubishi 25,704 คันยอดขายลดลงไป 28.2% ส่วนแบ่งการตลาด 7% ก็ต้องยอมรับนะครับว่า D-Max ของ Isuzu มาแรงพลิกโลกจริงๆ สามารถเติบโตสวนกระแสมียอดเพิ่มทิ้งห่างแชมป์เก่าอย่าง Toyota ถึง 34,335 คัน ในปี 2021 นี้โอกาสที่ Isuzu จะยึดตำแหน่งเจ้าตลาดรถกระบะบ้านเราต่อไปก็มีค่อนข้างสูง ด้วยความสดใหม่ของ D-Max Option แล้วก็ราคารวมทั้งโมเดลปัจจุบันของ Toyota Hilux REVO ถึงแม้ว่าจะผ่านการ Minor Change มาแล้วเมื่อกลางปีที่แล้ว แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นไปปลายโมเดลแล้วนะครับ น่าจะสู้กันได้ลำบากเลยทีเดียว ตลาดต่อไปที่เราจะคุยกันก็คือตลาดรถกระบะดัดแปลงหรือ PPV แน่นอนว่าด้วยปริมาณการขายนี่คงสู้รถกระบะแบบเพียวๆไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันคือตลาดแห่งศักดิ์ศรีที่ยอมกันไม่ได้เด็ดขาดเจ้าตลาดตลอดกาลก็คือ Toyota Fortuner นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ไม่ทำให้ค่าย Toyota ผิดหวังกับยอดขายรวมของปี 2020 นี้มาเป็นอันดับ 1 และยอดขาย 19,742 คัน อันดับ 2 Pajero Sport จากค่าย Mitsubishi ตามมาแบบห่างๆนะครับด้วยยอดขาย 9,342 คัน และอันดับ 3 คือ MU-X จาก Isuzu 8,139 คัน ดูจากยอดขายแล้วก็น่าจะสบายใจได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ Toyota ต้องกังวลในตลาดนี้ก็คือยอดขายประจำเดือนธันวาคม 2020 ที่ผ่านมาเป็นเดือนแรกที่ Toyota Fortuner เสียตำแหน่งเบอร์ 1 ให้กับ All New Isuzu MU-X แม้ว่าจำนวนยอดขายจะห่างกันแค่ไม่กี่คันนะครับ แต่ถ้าเดือนมกรากุมภาพันธ์ 2021 นี้ Toyota Fortuner ยังไม่สามารถจะทวงตำแหน่งคืนกลับมาได้ ก็น่าจะเป็นอีกสมรภูมิที่เจองานหินแน่ๆนะครับ ตำแหน่งเบอร์หนึ่งของ Toyota อาจจะมีสั่นคลอนได้จากคู่แข่งเจ้าเดิมคือ Isuzu นั่นเองนะครับ หันไปดูตลาดรถยนต์นั่งนะครับ อันดับหนึ่งก็แน่นอนครับเป็นของ Honda 77,419 คัน กับส่วนแบ่งการตลาด 28.2%อันดับ 2 Toyota 68,152 คัน ส่วนแบ่งการตลาด 24.8%แล้วก็อันดับ 3 คือ Nissan 27,120 คัน ถ้าดูจากยอดขายจะต่างกันแค่หลักพันนะครับ แต่ว่าถ้าดูเปอร์เซ็นต์ที่ลดลงจากปีที่แล้วจะเห็นได้ว่า Toyota นี่ลดลงไปมากกว่าใครเพื่อนเลยนะครับถึง 42.1% ก็บอกถึงอาการที่ไม่ค่อยดีนัก แล้วก็เมื่อมองไปถึงโมเดลของรถที่อยู่ในตลาด ลองไล่เรียงกันดูนะครับ ในกลุ่ม C segment อย่าง Toyota Corolla Altis ที่สดใหม่กว่า Honda Civic ที่พูดได้ว่าเป็นรถไปปลายโมเดลแล้ว Altis ก็ยังไม่สามารถทำอะไร Civic ได้เลยนะครับ ยอดขายแต่ละเดือนนี่เรียกได้ว่า Civic ทิ้งห่างไปแบบ 2-3 เท่าตัวเลยทีเดียว แล้วก็ Honda Civic โฉมใหม่ Model Change ก็กำลังจะมา ก็น่าจะบอกได้นะครับว่าตลาดนี้ Altis น่าจะเอาตัวรอดได้ลำบากทีเดียว ในส่วนของตัวเล็ก Eco Car แน่นอนว่าทั้ง a t i v แล้วก็ Yaris ก็ทำยอดขายให้ Toyota ได้ดีพอสมควรนะครับ แต่ว่า ในตัวซีดานนี่ก็ไม่สามารถยึดตำแหน่งที่ 1 จาก Honda City มาได้ ส่วนในตลาด Eco Car Hatchback หรือ Sub Compact Hatchback ที่ Toyota Yaris มาเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มในขณะนี้ตามมาด้วย Honda Jazz ก็ต้องมาเจอศึกหนักนะครับ เมื่อทาง Honda เปิดตัว City Hatchback เข้ามาอีกตัวหนึ่ง ในขณะที่ Jazz ก็ยังขายอยู่ แล้วถ้าโชคร้าย Mazda 2 เปิดตัวเร็วขึ้นตามที่มีกระแสข่าวเริ่มมากันแล้วในญี่ปุ่นนะครับ ก็ต้องบอกว่าแค่รักษายอดขายให้ได้ระหว่างรอการปรับเปลี่ยนโมเดลนี่ก็เป็นงานที่หินมากทีเดียวสำหรับทั้ง ATIV แล้วก็ Yaris นะครับ มาที่สมรภูมิ SubCompact Crossover ที่ Toyota Corolla Cross กำลังมาแรงด้วยยอดขายระดับ 2,000 คันต่อเดือนเลยนะครับ ก็น่าจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของกลุ่มแซง mg zs แน่นอนสำหรับปี 2020 แต่ว่าในปี 2021 เหตุการณ์น่าจะแตกต่างออกไป เพราะว่าคู่ปรับตัวจริงก็คือ Honda HR-V โฉมใหม่กำลังจะเปิดตัวที่ญี่ปุ่นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ และถ้าเข้ามาในไทยกลางๆปีนี้ Corolla Cross ก็น่าจะเดือดร้อนพอสมควรเลยนะครับ แน่นอนว่าในปี 2021 นี้ตำแหน่งยอดขายรถยนต์รวมอันดับ 1 ก็น่าจะหนีไม่พ้นจากโตโยต้าเขานะครับ แต่ว่าจะมีอันดับ 1 ในแต่ละตลาดติดมาด้วยหรือไม่นี่ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ อันดับ 1 รถกระบะคงยากที่จะกลับมาด้วย REVO โมเดลนี้ อันดับ 1 SubCompact Crossover ของ Toyota Corolla Cross ก็ต้องลุ้นให้ Honda HR-V โฉมใหม่มาช้าๆหน่อยนะครับ แล้วก็อันดับ 1 ใน SubCompact Hatchback หรือว่า Eco Car Hatchback ก็ต้องทำใจเผื่อไว้นะครับ เพราะว่ารอดูยอดของ City Hatchback ก่อน ซึ่งตัวเลขน่าจะเข้ามาเร็วๆนี้ ส่วนตลาดสำคัญที่ยอมใครไม่ได้ก็คือรถกระบะดัดแปลง PPV เจ้าตลาดอย่าง Fortuner งานจะหนักแค่ไหนก็ต้องรอดูยอดอีก 2 เดือนข้างหน้าของ Isuzu MU-X นะครับว่ายังแรงต่อเนื่องอยู่หรือเปล่า ดังนั้นก็มีโอกาสมากทีเดียวนะครับที่ Toyota จะเป็นเจ้าตลาดรถยนต์รวมทุกประเภทในปี 2021 แต่ว่าไม่มีอันดับหนึ่งอยู่ในมือเลยเมื่อแยกย่อยลงไปในแต่ละสมรภูมิ แต่ก็แน่นอนนะครับว่าขึ้นชื่อว่าเจ้าตลาดอย่างโตโยต้าย่อมไม่ธรรมดาแน่ๆ น่าจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนี้ง่ายๆ ปี 2021 นี้น่าจะเป็นปีที่การแข่งขันตลาดรถยนต์ในบ้านเราเข้มข้นอย่างแน่นอนนะครับ ต้องติดตามกันต่อไป ทั้งหมดนี้เป็นการเก็บข้อมูลจากทางพ่อมดรีวิวของเรานะครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไปด้วยขอบคุณและสวัสดีครับ